มาถึงช่วง
ทั้งเด็ด
ทั้งโดน
นะครับแหม เห็นว่าตอนแรกไม่ได้ซ้อมกันอย่างนี้นี่
อันนี้มีดึง นะ ไม่ได้ซ้อมเลยตอนแรกก็ปกติแต่
อืม
เออ
พอเข้ารายการปุ๊บดึง
มีดึงด้วย โอ้มีชักด้วยนะฮะ
จะเซอร์ไพรส์ตลอดนะคะ
เออ
แหมนะครับแหมเจ้าพ่อ
ครับ
create
นะคะ
นะครับสมกับเป็นคุณชายจริงๆมากันเรื่องของข่าวดีกว่าครับเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย ครับ
อ่า
แรกนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับโอลิมปิกเกมครับที่จัดกันที่
ค่ะ
อ๋อ
บราซิลครับ
ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับชาวบราซิลที่จะ
อืม นั่นน่ะสิ
อื
ได้
ค่ะ
จัดมหกรรมกีฬาครั้งใหญ่ระดับโลกครั้ง
ม โอ้โ
ใช่หลายคน
นี้เลยนะฮะ
ห
รอคอยกันนะคะ
ที่มีต่างชาตินะครับต้องไปเที่ยวกัน
ใช
นะครั่บแล้วก็สร้างเม็ดเงินในการท่องเที่ยวนะฮะในประเทศของเขาด้วยแต่ทว่า
อืม อืม
เยอะ
นะครับกลับมีบางคนนะครับบอกว่าอย่ามาเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
อืม ทำไมอ่ะ
และคนคนนั้นนะครับเป็นถึงอดีตซูเปอร์สตาร์ขวัญใจชาวบราซิลอย่างริวัลโดด้วยครับ
อ๋
อ๋
ซึ่งริวัลโด
อ
อ
นะฮะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่เคยดูบอลนะครับเขาเป็น
อ๋ออ๋อไม่ได้ตาม
กองหน้าซูเปอร์สตาร์ของบราซิลเลยนะครับแต่
อ๋อครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยเขาได้กลับออกมาทวิตเตอร์นะครับไม่ใช่ครับโพสต์อินสตาแกรมครับ
ค่ะ
เตือนแฟนๆของเขานะฮะที่จะเดินทางมาเยือนบราซิลเพื่อมาดูโอลิมปิกเกมนะฮะ
ว่า
อืม
บอกว่า ควรอยู่แต่ในประเทศของคุณไป
อ้าวทำไม
เออ
เพราะอาจเอาชีวิตมาเสี่ยงตายที่นี่ได้
อ่ะ ยังไงอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ครับเกิดเหตุอันธพาลครับติดอาวุธด้วยนะฆาตกรรมหญิงสาววัย
อื ม
17 ปีในเมืองริโอเดจาเนโรครับทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเป็นห่วง
อืมอืมอืม
อือหือ
และก็อยากให้ นักท่องเที่ยวนะฮะเลี่ยง ไม่ คือไม่ต้องมาก็ได้นะฮะในการ
อ้าว
อืมอืมอืมค่ะ
มาชมมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมที่จะจัดขึ้นในวันที่ 5 ถึง 21 สิงหาคมนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับแหม
อ๋อ ครับ
โอ้ออกมาเตือนกันอย่างนี้เลยเหรอ
แต่แกพูดอย่างนี้นี่ผมว่ารัฐบาลนี้ก็ต้อง
นั่นน่ะสิคะ
เต้นกันหน่อยนะฮะ
ใช่
อ่า
เออนะ
เพราะว่า นี่เป็น
เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
การนำเม็ดเงินเข้า สู่ประเทศสูงมากเลยนะ
สู่ประเทศนะเออ
อ่าอ่
แล้ว
นะ
า
โอ้โหเจออย่างนี้เข้าไปนะ
ไม่ไหวนะ
ครับ
ค่ะของนินิวค่ะจากบราซิลค่ะเราไปกันที่ประเทศจีนค่ะต้องบอกว่าเปิดแล้วค่ะสำหรับซ่างไห่ดิสนีย์แลนด์ค่ะ
อืม ดิสนีย์แลนด์
เออหลายๆคนรอคอย
เราก็พูดเรื่องนี้กันบ่อยมาก
ใช่ใช่เคย
เอ
เลย
พูดไปแล้วในหลายๆ
อ
หลายๆเทปนะ
ตอนใช่หลายๆเทปค่ะล่าสุดค่ะทางสวนสนุกดิสนีย์แลนด์แห่งนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นแห่งแรกเลยในจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งนับว่าเป็นแหล่งที่
ครับ อ๋อ
6 ของโลกเลยนะคะโดยได้ทดลองเปิดอย่างไม่เป็นทางการเฉพาะเจ้าหน้าที่แล้วก็แขกรับเชิญพิเศษไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
อ๋อคุณได้ไปป่ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้เป็นแขก
แต่เอาภาพมา
อ้าว
พิเศษเอาภาพมาให้ชมค่ะ
ให้ชม อ่า
อื ม
ส่วนพิธีเปิดจริงค่ะจะมีขึ้นในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับบัตรผ่านประตูค่ะ
อันนี้สนใจมาก
ฟังไว้ดีๆนะคะเริ่มจำหน่ายไปแล้วค่ะตั้งแต่เดือนมีนาคม
อื
อืม
โดยปกติค่ะโดยวันปกติเนี่ยราคาบัตรจะอยู่ที่ใบละ370หยวน
ม
อ๋อ
ครับ
อ่า
เอา 5คูณเข้าไป
อืม
ห้าคูณเข้าไปแต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดรวมไปถึงช่วงเปิดตัวอย่างวันที่
โอ้โห
16ถึง30 มิถุนายนเนี่ยราคาจะอยู่ที่
ครับ
499 หยวน
โอ
ก็ประ
้
499หยวน
มาณเท่าไหร่วิแพง
เอาตีไว้500หยวน500หยวน
แพง
ห้า
คูณ 5
อ่ะ
ห้า
เข้าไป
เออ
2,500
เออนะครับ
เอานะคะเก็บเงินเก็บเงิน
เออก็สูงพอสมควร เออ
ถ้าสนใจก็ไปกันได้นะครับ
ค่ะ
ครับผมมาเรื่องต่อไปนะฮะยังอยู่ที่ประเทศจีนกับเรื่องราว เสี่ยงเป็นเฉียดเป็นเฉียดตายเลยทีเดียวนะฮะ
เฉียดเป็นเฉียดตาย
อะไรอีกอ่ะ
ค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาคารสูงอาคารหนึ่งนะฮะ
อืม
ทำไมฮะคนปีนขึ้นไป
ไม่ใช่คนปีนขึ้นไปแต่ว่าคนเดินถนนอยู่ดีแหละปรากฏว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างหล่นลงมา
อะไรอ่ะ
อ๋
อยากรู้ใช่ไหม
เออคืออะไรค่ะ
อไปดูกันเลยครับนะ
ครับผมเกิดเหตุกระจกบานยักษ์ของเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์
<laughs> ค่ะ
อาคารสูงอันดับ2ของโลกร่วงหล่นลงมาจากชั้น 76 ตกลงมาเฉียดร่างชายหนุ่มที่อยู่ด้านล่าง
โอ้ my god สูงมาก แล้วเป็นไงบ้าง
โชคดีนะฮะที่ไม่เป็นอะไรมากบาดเจ็บเล็กน้อยจากเศษกระจกกระเด็นใส่เท้าเท่านั้นด้านผู้ดูแลอาคารก็กำลังสืบสวนหาสาเหตุของเหตุการณ์ทั้งหมด
อ๋อค่ะ อืม
ก่อนที่จะย้ำถึงมาตรการเพิ่มเติมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำอีกนะครับ
โหเสียวว่ะ
พูดถึงแบบผมก็นึกถึงอาคารสูงนะบ้านเรานี่เยอะแยะมากเลย
จะมีอะไรตกลงมาบ้างไหมนะคะ
นั่นน่ะสิน่ากลัวเดินอย่างเช่นเดินถนนอยู่ดีอ้าวอะไรร่วง
กระถางต้นไม้ อันนั้นอาจจะเกลียดละอาจจะ
อ่ะอันเล็กน้อยมาก
อ๋อเหรอเกลียดคุณเนี่ยแหละผมว่า
เกลียด <laughs> ค่ะ
แหมนะครับต่อกันที่เรื่องราวจากญี่ปุ่นครับเป็น
อืม
อืม
เรื่องของนินจาฝรั่ง
อ้าวเห
เขา
นินจ
รอ
บอกว่าเป็นนินจาฝรั่งรายแรกในญี่ปุ่นเลย
า โอ้
อื
นะครับ
มครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นที่จังหวัดไอจิครับ
ค่ะ
โดยทีมนินจาจากจังหวัดไอจิที่ชื่อว่าโทคุคาวะอิเอยาสึและก็ฮัตโตริฮันโซครับได้เปิดการแสดงที่ปราสาทนาโกย่าครับ
ครับ อ่า
อืม
พร้อมเปิดตัวสมาชิกใหม่ครับเป็นหนุ่มชาวอเมริกันชื่อว่าคริสโอนิลนะฮะ
อ่า
อ๋
วัย 29 ปี
ฮะ
อ
ค่ะ
นินจาฝรั่งรายแรกครับที่ผ่านการคัดเลือกกว่า 200 คน
โอ้
โอ้โห
จาก 40 ประเทศทั่วโลกไม่รู้ว่า
โอ้โห
อืม
มีคนไทยไปสมัครหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิคะ
ครับ
เพื่อเป็นตัวแทนส่งเสริมการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นครับก่อนที่กลุ่มคณะนี้นะครับจะโชว์ลีลาวิชาตัวเบาและการต่อสู้โลดโผนครับจนเรียกเสียงปรบมือจากผู้ชมจำนวนมากเลยนะ
ครับ อ
โอ้มีความสา
ครับ
ื
มารถคุณณรงค์ไปสมัครด้วยไหมคะ
ม
ผมอยากสมัครมาก
เด่นได้ดินจานะดูมีมาดให้อยู่
เออ
แต่ดูท่าจะไม่ได้เป็นนินจาอยากสมัครเป็นนักแสดงอย่างอื่น
<laughs> เป็นอะไรคะ
อ๋อทาซาน
อ่า
นะครับ
ทาซาน
ทาซานเหรอฮะ โอ้คุณแหมคุณพูดเหมือนหุ่นผมล่ำมากเหมาะกับการเป็นทาซานอ่ะเรื่องต่อไปดีกว่าครับ
นั่นน่ะสิ อ่า ค่ะของนินิวค่ะปิดท้ายค่ะจะพาไปเปิดใจบล็อกเกอร์สาวสุดชิคคนนี้เลยค่ะ
ครับ อื
บล็อกเกอร์สาวด้วย
ม
ใช่สาวด้วยถูกเข้าทางเลยเข้าทางคุณณรงค์เลยค่ะ
เขาทางผมอีกแล้วนะครับ
ครับ
เธอมีชื่อว่าอาชิตาค่ะสิริพัญญานนท์นักเขียนบล็อกเกอร์สาววัย 22 ปีค่ะเธอคนนี้ค่ะแจ้งเกิดในสังคมออนไลน์จากการทำคลิปวิดีโอการสอนแต่งหน้าทำผมเพราะว่าความชอบส่วน
อื ม
อืม
ตัวแล้วก็ตั้งใจทำแค่ในกลุ่มเพื่อนเท่านั้นแต่กลับถูกเอาไปแชร์จนมียอดวิวเนี่ยทะลุเป็นหลักล้านเลยนะคะ
โอ้โห
อ๋อปัจจุบันค่ะนอกจากทำคลิปแล้วเนี่ยยังเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางเองด้วย
ครับ
แม้จะดังค่ะแต่เธอก็ไม่อยากให้ใครเรียกว่าเน็ตไอดอล
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมอะฮะ
เพราะเธอบอกว่าก็ไม่ได้ perfect อะไร
อ๋อ
แค่มีความชอบเรื่องสวยๆงามๆแล้วก็อยากจะแบ่งปันให้คนที่มีความสนใจในทางเดียวกันเท่านั้น
อื
อ๋อนะ
อืม
ม
ครับ
นะคะ
ครับ
ไม่ให้เรียกว่าเน็ตไอดอล
น่ารักน่ารักให้เรียกว่า
ให้เรียกว่า beauty idol ได้ไหม
บล็อกเกอร์สาวบล็อกเกอร์
บล็อกเกอร์
เออเป็นบล็อกเกอร์อย่างเดียวก็พอแล้วพอใจอยู่แค่นี้นะเออครับผมนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด
บล็อกเกอร์ก็ได้เนาะ เออ ค่ะ
24 ชั่วโมงที่ www.manager.co.th ครับ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ